ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna นะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่ง quest ฮาโลวีนตอนแรกกันนะคะ คือ quest แรกเลย ไม่ใช่ของซีซั่นนี้นะ ของซีซั่นที่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตัวนี้วิ่งหรือยัง นางวิ่งยังไม่รู้เลย น่าจะยังนะ <laughs> เจอมันนี่อย่างนี้น่าจะยังนะคะ จะ skip ไปเรื่อยๆนะ เอามาคืนมาให้ ไป น่าจะไปต่ออย่างนี้หรือเปล่า เริ่มต้น quest ไปต่อจ้า ไปชั้นที่1จะวิ่งชั้นที่1ยันชั้นที่30ก็คือ เสร็จหมดเรียบร้อยนะคะ ก็คือ 1 ถึง 10 เป็น quest เนื้อเรื่อง แล้วก็ที่เหลือก็ เป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่ drop แล้วกันเนาะ ตรงไปนะคะ วิ่งตรงไป อาจจะช้าหน่อยนะ แดดนางอยู่ไหนอ๋ออยู่เนี้ย สายนักฆ่าจ้า ฉันเป็นสายนักฆ่า เอาตัวนี้มาวิ่ง <laughs> เพราะว่าตัวหลัก ตัวไฮนารุวิ่งไปแล้วนะคะ ที่2ก็วิ่งตรงไปสุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ตรงไป บัฟไม่เป็นด้วยนะประเด็น คือเห็นทั้งหมดในนี้คือแบบ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ชั้นที่2 ชั้นที่3นะคะ วิ่งตรงไปแล้วก็สุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ชื่อดืดชื่อชื่อ ชื่อดืดดืดชวบ แล้วก็ชั้นที่4นะคะ ตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้าย ทำไมต้องตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้ายอีกแล้วอะ วิ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็เจอน้องบอสตัวน้อย ชวบ โพ ทำยังไงนะ <laughs> อันนี้ แล้วก็ โอ้ บัฟนานจัง แล้วก็อันนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วยเปล่า แล้วก็ ฟิว อ๋อ ตันบอส อีกรอบนึง <laughs> ได้อยู่ ได้รับเศษลูกแก้วใส แล้วก็ไปต่อนะคะ หลังจากบอส ไม่ร้องไห้สิหนู ไปต่อ เดี๋ยว ขอดูอันนี้ก่อน อันนี้เลี้ยวซ้าย อันนี้มันขวา โอ้ย ติดอะไรเนี่ย ซ้ายตลอด ซ้ายตลอดค่ะ ซ้ายตลอด ชั้นที่6เราจะวิ่งยาวนานหน่อยนะ นึกว่าทางตันซะแล้วตกใจมาก โอเค ต่อไปก็จะเป็น เลี้ยวขวา อันนี้หรือเปล่า แดดหมดใช่ไหมวิ่งช้าๆ แล้วก็ ต้องเลี้ยวซ้ายไหม เฮ้ย ทางตันหรือเปล่า ทางตันว่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอ้ย ลืม แล้วก็ซอกแรกมาทางนี้ ไปทางนี้นะคะ มันซอกแรกมากเลยอะนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สัตว์เลี้ยงกูอยู่ไหน เอาสัตว์เลี้ยงมาเดินด้วย เหงา โอเค ชั้นต่อไป ชั้นที่8 วิ่งตรงนะคะ แล้วก็ออกขวา วิ่งตรงไป ออกขวาข้างหน้า หรือเปล่า ไว้ติด ออกขวาตรงนู้นก็ได้นี่หว่า ตึ๊ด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  ชวบ อันนี้ทำไว้ให้ตัวเองดูด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เผื่อจะพาคนอื่นมาวิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ชั้นที่9นะคะ วิ่งตรงไปแล้วก็ขวาเหมือนเดิมเหรอ ชึบชึบชึบ อันนี้ปะ ติดค่ะ ไม่ใช่ดิ ขวาตรงไหนเนี่ย ซ้ายชัดๆ ใช่หรือเปล่า อ้าว ทางตัน เดี๋ยว ผิดทางใช่ไหม มันต้องขวาตรงนู้นใช่ปะ โอ้ย กระโปรง ใส่กระโปรงหนักเหลือเกิน ฉันหลงทางว่ะทุกเธอ เดี๋ยวนะ นั่งขวาตรงนี้เหรอ ก็ทางตันหมดไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ หมุนเกิน กระเติด วิ่งตรงมาตรงกลางเลี้ยวขวา เอาติดอีก โอ้ยเนาะ ไม่อยากจะเปลี่ยนชุดให้นางเลย มันแรงพลุงพลังอ่ะ ชั้น10บอสนะคะ นี่จบเนื้อเรื่องตรงนี้เลย แล้วก็ไปส่ง quest แล้วก็จะได้ชุดมา อุ๊ย นั่นมันบอสฮัลโหล ตีธรรมดาก็ได้มั้ง ไม่ต้อง buff หรอก ไม่ buff ก็เบาสิฮัลโหล ตายไหมเนี่ย ตายบ่ จะตายไหม มาตียังไงล่ะ ไม่เพิ่มไม่ buff มันในนั่นได้เหรอ ตีเบามากเลย ช่อง บอสไม่ตันด้วยเอาดิ สลับไปสลับมา <laughs> ก็ผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> แค่ปล้นไอดีเขามาเล่นเฉยๆ ปล้นไอดีเขามาวิ่ง quest นะคะ จบเรียบร้อยเขาก็จะ warp ลงมาหาน้องเหมียวเหมียวนะ น้องมัมมี่ มันนี่ มันนี่ drop the money ไม่ใช่แหละ ลูกแก้วใส่ให้นะคะ สวิง แล้วก็เป็นร่างเป็นโคลน เป็นคน คน คน มาวิ่งมาแวบ ได้รับกล่องสุ่มฟักทองนะฮะ ได้มาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ไง เปิดมาก็จะมีชุด ตาดา ต้องมีพื้นที่ไว้สำหรับ ของเต็มจ้า ของเต็ม อะไรอยู่เนี่ย ดูสิว่ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห จ้า โอ้ โอ้ อะไรนี่ เดี๋ยวนักฆ่ามันต้องมีอาวุธเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเนาะ ต้องแหละ ฉันจะปล้นไป สักอันดีไหมเนี่ย นางไม่ได้ยัดด้วยนะ ยัดไหม ยัดอะไรอ่ะ ยัดไหมเน็ต อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ เซแบท ไอ้ยา อุ้ย 2 ลูกอ่ะ โซเว เอาอะไรไปปาดิ อันนี้ดีกว่า เฮ้ย เอานี้ดีกว่า <laughs> เลือดทำไมน้อยขนาดนั้นล่ะ อ้าว เฮ้ย ทะเลทลาย ขอโทษ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ หลังจากนั้นก็มาคุยกับมันนี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ น้องก็จะให้ไปต่ออีกนะ เริ่มเฟสใหม่ ดูซิว่าน้องให้ไปเลยหรือว่าต้องวิ่งขึ้นทางนั้น น่าจะวิ่งขึ้นทางนี้หรือเปล่า อาจจะนานหน่อยนะ ทุ่ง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  อ้าว ชั้นหนึ่ง ชิปหายละ ทำไมอยู่ชั้นหนึ่งล่ะ อ้าว อะไรวะ ทำไมมันกลับมาที่เดิม ได้รับกุญแจฟักทอง จ้า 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 ทำแค่2รอบจ้า โอ้ ย อ๋อ อะไรวะ ลืมส่ง quest ปะทูก็ว่าอยู่ทำไมกลับไปกลับมา เนี่ย คือแบบว่าไม่ได้ส่ง quest ไง นี่ไง ก็ว่าอยู่ โอ้ยหนอ ไปต่อครับไปต่อ วิ่งชั้นต่อไปนะคะ ไป เดี๋ยว ผิดทาง ลืม โอ้ย ขวา ต้องเดินออกขวา ล้อริมไปเลยสุดทาง ถ้าเดินผิดมันจะเด้งกลับมาที่เดิมนะคะ เพราะงั้นเดินระวังระวังกันละ อ่ะ ชั้นต่อไปนะคะ เหมือนเดิม แล้วมันเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ มาแถวนี้แบบว่า กลัวเหงาไง ต้องเรียกสัตว์เลี้ยงมาด้วย อย่าลืม อย่าลืม แต่มันจะมี ชั้นไหนไม่รู้ว่าที่ต้องเรียกสัตว์เลี้ยงมาตลอด เพราะว่าเราจะเหยียบกับดัก อันนั้นต้องสุ่มเมานะคะว่า จะยังไงนะ ออกขวา โอ้ออกขวาบ่อยเว้ย จะเดินเด้งกลับคืนไหมเนี่ย แชบ กั้นใจเหลือเกิน นั่น เข้าผิดทาง อุ้ย เนินแค่นี้ก็ลงไม่ได้ ถูกทางไหมเนี่ย อย่างนี้ถูกไหม เออ ถูกแล้ว แล้วก็ ชั้นที่เท่าไหร่ 14 โอเค ตรงไป เอา ลืมอีกแล้ วมันต้องเลี้ยวนี่หว่า โอ้ยวิ่งยังไงวะเนี่ย ออกตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ช็อกแลกมานี้แล้วก็ตรงดิ่งสุดทาง เป็นไงล่ะเด้งกลับมาเป็นไงล่ะเด้งเก่ง อ่ะ15ถึงบอสอีกแล้ว ถึงมินิบอสน้อยๆคุณแจ็คตัวนี้ดอกไข่ด้วยนะว่ากันว่าอย่างนั้นนะคะ ดิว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 แล้วก็บัฟใหม่อีกรอบ บัฟต่อไป บัฟวนไป บัฟอันนี้ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้ ช่วย เฮ้ยทำไมเบาแท้ ถุงขนม ไม่เอาอะไรทั้งนั้น เพราะของเต็ม แล้วก็ไปต่อ15แล้ว ชั้นต่อมาจะเป็นเก็บขนม หาขนมแล้วเก็บไปเลยนะคะ เก็บไปให้คุณแจ็คแค่นั้นแหละ จะวิ่งทางไหนก็ได้แต่ต้องวิ่งหาขนมแค่นั้นเอง เอาลืม <laughs> ลืมเอาขนมให้โทษโทษโทษ แล้วก็ ไปใช่ไหมไปต่อ ตอนนี้ขนมน่าจะอยู่ขวา นั่งเก็บเลยนะ จำเป็นต้องนั่งเก็บขนาดนั้นไหม แล้วก็ขนมให้ แล้วก็ไปต่อ แล้วก็ อยู่ทางซ้าย ฉัน หนหวยกับการติดเคิร์ฟเหลือเกิน อันนี้น่าจะไม่ยากนะเก็บขนมไปแค่นั้นแหละ จะติดขอบตลอด อันสุดท้ายนะคะ ไปชั้นต่อไปเอาไปตีโครงกระดูกใช่ อันสุดท้ายตอนฉันมาตอนแรกคือฉันวิ่งหาแบบทั่วแมปหาแทบเป็นแทบตายสุดท้ายแม่งอยู่หลังวับ คือแบบ คนด่าสาปแช่งมากแม่ เนี่ยมาแอบอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> คือแบบ เกมนะเกม ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นคือแบบหาตาแตกอะ หายังไงก็ไม่เจอ หาเป็นชั่วโมง อ่ะต่อไป บอสอีกแล้ว บัฟตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหม น่าจะได้เนาะ เรามาตีเราตีแทบเป็นแทบตาย เขามาฟาดสองทีมอนตายน้ำตาจะไหล ชั้นที่7ผ่านไปแล้วนะคะชั้นต่อไปคือง่ายง่ายของง่ายวิ่งไปเลย วิ่งตรงไปเลยนะคะ วิ่งตรงไปเลยเราก็จะเจอกับดักจังซี่เลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้อนฮิว ถ้าเราไม่อยากตายกลับบ้านนะอุ้ยอุ้ยจะตายเอาจะตายเอา เกือบตายแล้วไหมล่ะเลือดยิ่งเยอะอยู่ ไม่มียาเหรอ อันนี้คือ โอ้ยมีแต่มานาฮัลโหล สัตว์เลี้ยงเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ปกคลุม รักษาให้น้องรักษาไป เอาเดินต่อสิ ตายไหมเนาะ เลือดแค่นี้เสียวตายเหลือเกิน เออเออเอออย่าเพิ่ง ทางตัน ชิบหายละ โอ้ยตายแน่เลยฉัน เรียนแม่เรียนเร็ว อื้อหือ อื้อหือ โอ้ my god โอ้ my god จะตายฮิวสิ ทำไมน้องไม่ฮิวอ่ะ จะตายเอาได้นี่ ขอนั่งพักก่อนได้ไหม นั่งพักสักครู่ มาพร้อม พร้อมไปเหยียบกับดักอีกแล้วจ้ะ 24แล้ว เออ ตายไปสิครับ รออะไรล่ะ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงตรงไหนอะ มันชิบหายละ นางมีหน้าแค่นี้หรอ เฮ้ย มีฮิวด้วยว่ะ เดี๋ยว สายนี้มีฮิวด้วยเหรอ เรียนต่อจ้า สุ่ม สุ่ม ฮิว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  <laughs> แล้วก็25บอส จะบ้าตาย ชั้นต่อไปคือง่ายแล้วล่ะ ง่ายแล้วจริงๆแหละ บัฟอีกแล้ว ตีสิ หันหลังให้ทำไม หันหลังเฮ็ดหยัง หันเฮ็ดหยัง <laughs> หันอย่างนี้ก็โดนดิ <laughs> ต่อไป ต่อไป แลนครับแลน โอ้ย ฉันแลนแบบแลนจนฉันจะนะ แล้ว อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วมั้ง ตอบคำถามเฉยๆ แล้วก็ถึงชั้น30 ไอ้ quest ไอ้เดคูล่า ปราสาทอะ แค่ทำถึงชั้นที่10ก็วิ่ง quest ว่าฉันก็ทำไอ้นั่นต่อได้แล้วนะ 31นะจ๊ะ ไปต่อจ้า แล้วก็วิ่งต่อ วิ่งตรงไม่ต้องเลี้ยว ไม่ต้องเลี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวอะไรทั้งนั้น ตรงไปเลยจ้ะ เราแค่ไปตอบคำถามแค่นั้นเอง จะเสร็จแล้ว 30 จะได้หมวกจ้า ของเต็มอีกบ่นี่ ไม่ให้ถูกแกล้งนะคะ อันแรก แล้วก็ต่อไปก็อันแรกเหมือนเดิม โอ้ย น้องทำอะไรในหน้าประตูแม่เนี่ย ปึงลึงปึงลึงอยู่ เดินต่อไป เดินต่อไป ง่วงจังเลย ขออนุญาตหาว <laughs> อันนี้นะคะ เอาเข้าไป ชั้นสุดท้ายแล้ว ฉันจะไปตีบอสตัวสุดท้ายแล้ว แล้วฉันก็จะเอาไปตีบอส เดคูล่าหรือเปล่า ไม่ต้องวิ่งแล้วตัวไฮนารุอะตีเดคูล่าไม่ตาย <laughs> ปกป้องจากจิตวิญญาณสิ่งชั่วร้ายนะคะ ปึ้งปองสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะจังหวะนี้ สคริปต์ไป คนสุดท้ายคือมันนี่นะคะ drop นะมันนี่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  ชวบ ปั๊มอันนี้ ก็อันนี้ แล้วก็วิ่งมาข้างหลังน้อง แล้วก็ใส่เลยจ้า กันไป กันซะก่อนเด้อ เอ้ย เลือดลดบ้างไหมเนี่ย ไม่ตายอ่ะ น้องหันมาตีแล้ว นี่พาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลย <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ของเต็มอีกวะ ของเต็มอีกแล้วนะคะ เราจะทิ้งของนาง เราจะทิ้งนะคะ แล้วก็ไปรับของ อ้าว ค้างเลย ค้างเลย อ๋อ ยังอยู่ แล้วก็ส่ง quest เย้ ได้หมวกมาแล้ว พ่อหนุ่มได้หมวกมาใส่แล้วพ่อหนุ่ม เต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้วตอนเนี้ย โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยกับการวิ่ง quest ของซีซั่นที่แล้วนะ ฉันจะคุยอีกแล้วทำไม เสร็จเรียบร้อย ส่วนที่เหลือก็ปราสาทเดกูล่านะคะ ไปชั้นอื่นนู่นนี่นั่นบลาบลาที่เหลือก็ตามนี้เลย วิ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปปราสาทแดรกกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย